บทที่แปดสิบเก้า หนึ่งคนหนึ่งในสี่คนนั้นไปหาวัวขาวตัวนั้นและสั่งสอนเขาเป็นการลับโดยไม่ให้ตกใจกลัวเขาเกิดเป็นวัวตัวผู้และกลายเป็นคนสร้างภาชนะขนาดใหญ่สำหรับตนและอาศัยอยู่บนวัวนั้นสองและวัวสามตัวอาศัยอยู่กับเขาในภาชนะนั้นและพวกมันก็ถูกปิดไว้ข้าพเจ้าเงยหน้าขึ้นฟ้าอีกครั้งหนึ่งและเห็นหลังคาสูงตระหง่านซึ่งมีกระแสน้ำไหลอยู่เจ็ดสายและกระแสน้ำเหล่านั้นก็ไหลเข้าท่วมคอกและข้าพเจ้าเห็นอีกและดูเถิดมีน้ำพุเปิดออกบนพื้นผิวของคอกขนาดใหญ่นั้นและน้ำนั้นเริ่มพองและสูงขึ้นบนผิวน้ำสีและข้าพเจ้าเห็นตรงนั้นจนทั่วพอ เนื้อผิวของมันถูกปกคลุมด้วยน้ำและน้ำความมืดและหมอกก็ทวีขึ้น เมื่อข้าพเจ้ามองดูความสูงของน้ำนั้นน้ำนั้นสูงขึ้นเหนือความสูงของตู้นั้นและไหลท่วมตู้นั้นและไหลลงมาบนพื้นโลก ห้าวัวทุกตัวในคอกนั้นรวมกันจนข้าพเจ้าเห็นว่าพวกมันจมลงได้อย่างไรและถูกกลืนหายไปในน้ำนั้นแต่ภาชนะนั้นลอยอยู่ในน้ำส่วนวัว ช้าง อูฐและลาจมลงไปข้างล่างพร้อมกับสัตว์ทั้งหมดข้าพเจ้าจึงมองไม่เห็นพวกมันอีกต่อไปและพวกมันก็หนีไปไม่ได้แต่ตายและจมลงเข้าไปในส่วนลึกและข้าพเจ้าเห็นในนิมิตอีกครั้งจนกระทั่งกระแสน้ำไหลออกจากหลังคาสูงนั้น และเหวแปดของแผ่นดินก็ถมให้สูงขึ้นและเหวอื่นๆก็เปิดออกแล้วน้ำก็ไหลบ่าลงมาจนเห็นแผ่นดิน แต่ภาชนะนั้นตกลงบนพื้นโลกความมืดก็หายไปและแสงสว่างก็ปรากฏขึ้นแต่วัวขาวที่กลายเป็นคนออกมาจากภาชนะนั้นมีวัวสามตัวอยู่ด้วยหนึ่งในสามตัวนั้นมีสีขาวเหมือนวัวตัวนั้นตัวหนึ่งมีสีแดงเหมือนเลือดตัวหนึ่งมง มีสีดำและวัวขาวตัวนั้นไปจากพวกเขาสิบและเริ่มให้กำเนิดสัตว์ป่าและนกต่างๆเกิดเป็นสัตว์จำพวกต่างๆกันคือสิงโตเสือหมาป่าสุนัขไฮยีน่าหมูป่าหมาจิ้งจอกกระรอกสุกรเหยี่ยวนกแร้งว่าวนกอินทรีและกาและในหมู่พวกเขาได้เกิดวัวสีขาว และเริ่มกัดกันแต่วัวขาวที่เกิดในหมู่พวกเขานั้นให้กำเนิดลา ป่าและวัวขาวหนึ่งตัวและลาป่าทั้งสิบสองตัวก็ทวีจำนวนขึ้น แต่วัวตัวผู้ที่เกิดจากเขานั้นให้กำเนิดลูกหมูป่าสีดำและแกะสีขาวสิบสามตัวตัวแรกให้กำเนิดลูกหมูป่าหลายตัวแต่แกะตัวนั้นให้กำเนิดลูกแกะสิบสองตัว เมื่อแกะทั้งสิบสองตัวนั้นโตขึ้นมันก็มอบตัวหนึ่งให้กับลาและลาเหล่านั้น ก็มอบแกะตัวนั้นให้กับหมาป่าอีก และแกะตัวนั้นนอก็เติบโตท่ามกลางฝูงหมาป่าและองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงนำแกะสิบเอ็ดตัวไปอยู่กับมันและหากินกับมันท่ามกลางฝูงหมาป่าพวกมันทวีจำนวนขึ้นและกลายเป็นฝูงแกะจำนวนมาก หมาป่าเริ่มกลัวพวกมันและพวกมันบีบบังคับพวกมันจนกระทั่งพวกมันทำลายลูกน้อยของพวกมัน และพวกมันก็โยนลูกของมันลงในแม่น้ำที่มีน้ำมากแต่แกะเหล่านั้น ก็เริ่มส่งเสียงร้องเพราะตัวเล็กๆของพวกมันและบ่นกับพวกมัน พระเจ้าของพวกเขาแกะตัวหนึ่งซึ่งรอดพ้นจากฝูงหมาป่าก็หนีไปหาลาป่าและข้าพเจ้าเห็นฝูงแกะคร่ำครวญและร้องไห้และอ้อนวอนพระเจ้าของพวก เขาอย่างสุดกำลังจนกระทั่งพระเจ้าแห่งแกะองค์นั้นลงมาตามเสียงของแกะจากที่พำนักอันสูงส่ง และมาหาพวกเขาและให้อาหารแก่พวกเขาและพระองค์ทรงเรียกแกะตัวนั้นที่หนีจากหมาป่ามาและพูดกับมันเกี่ยวกับหมาป่าว่าควรตักเตือนไม่ให้แตะต้องแกะแกะจึงไปหาหมาป่าตามพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้าแกะอีกตัวพบมันและไปกับมันทั้งสองจึงเข้าไปด้วยกันในฝูงหมาป่าเหล่านั้นพูดกับพวกมันและห้ามไม่ให้แตะต้องหมาป่าแกะสิบเก้าตัวจากนี้ไป เมื่อนั้นข้าพเจ้าเห็นหมาป่าและวิธีที่พวกมันบีบบังคับแกะยี่สิบสุดกำลังของพวกมันและฝูงแกะก็ร้องเสียงดังและองค์พระผู้เป็นเจ้าเสด็จมาหาฝูงแกะและพวกมันก็เริ่มโจมตีหมาป่าเหล่านั้นและหมาป่าก็เริ่มคร่ำครวญแต่ฝูงแกะก็เงียบลงและหยุดส่งเสียงร้องทันทีและข้าพเจ้าได้เห็นฝูงแกะจนกระทั่งพวกมันจากฝูงหมาป่าไป แต่ตาของหมาป่านั้นมืดบอดและหมาป่าเหล่านั้นก็ออกตามหาแกะยี่สิบสองด้วยพลังทั้งหมดที่มีและองค์พระผู้ เป็นเจ้าแห่งฝูงแกะเสด็จไปกับพวกเขาในฐานะผู้นำและแกะทั้งหมดของพระองค์ยี่สิบสามตามพระองค์ไปพระพักตร์ของพระองค์เป็นประกายแวววาวและน่าสะพรึงกลัวแต่หมาป่ายี่สิบสี่เริ่มไล่ตามแกะเหล่านั้นจนมาถึงทะเลและทะเลนั้นถูกแยกออกจากกันและน้ำก็ท่วมทั้งฝั่งนี้และฝั่งนั้นต่อหน้าพระวกเขาและพระเจ้าของพวกเขาก็ทรงนำพวกเขาไปและทรงตั้งพระองค์ระหว่างยี่สิบห้าพวกเขาและหมาป่าเมื่อหมาป่าเหล่านั้นยังไม่เห็นฝูงแกะพวกมันจึงลงไปกลางทะเลหมาป่าก็ตามฝูงแกะและหมาป่าเหล่านั้นก็วิ่งไล่ตามพวกมันเข้าไปในทะเลนั้นยี่สิบหกเมื่อพวกเขาเห็นองค์พระ พระผู้เป็นเจ้าแห่งฝูงแกะพวกเขาก็หันหนีต่อพระพักตร์ของพระองค์แต่ทะเลนั้น ก็รวมตัวกันกลายเป็นหนึ่งที่มันถูกสร้างขึ้นและน้ำก็เพิ่มสูงขึ้นจนท่วมหมาป่าเหล่านั้นยี่สิบเจ็ดและข้าพเจ้าเห็นจนกระทั่งหมาป่าทุกตัวที่ไล่ตามฝูงแกะเหล่านั้นตายและจมน้ำตายยี่สิบแปดแต่ฝูงแกะหนีจากน้ำนั้นเข้าไปในถิ่นทุรกันดารซึ่งไม่มีน้ำและไม่มีหญ้าและพวกเขาก็เริ่มลืมตาขึ้นและมองเห็นได้และข้าพเจ้าเห็นองค์พระผู้เป็นเจ้าแห่งฝูงแกะยี่สิบเก้าประทานน้ำ และหญ้าแก่พวกมันแกะตัวนั้นก็เดินนำพวกมันไปและแกะสามสิบตัวนั้นขึ้นไปบนยอดหินสูงนั้นและพระเจ้าแห่งฝูงแกะก็ส่งมันมาให้พวกเขาหลังจากนั้นข้าพเจ้าเห็นองค์พระผู้เป็นเจ้าแห่งฝูงแกะทรงยืนนออยู่ต่อหน้าพวกเขาและพระพักตร์ของพระองค์ยิ่งใหญ่สามสิบเอ็ดน่ากลัวและน่าเกรงขามแกะเหล่านั้นเห็นพระองค์ทั้งหมดก็เกรงกลัวต่อพระพักตร์ของพระองค์พวกเขาทั้งหมดกลัวและตัวสั่น เพราะพระองค์จึงร้องเรียกแกะตัวนั้นพร้อมกับพวกเขา ซึ่งมีอยู่สามสิบสองตัวว่าเราไม่สามารถยืนอยู่ต่อหน้าองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราหรือเห็นพระองค์ได้ และแกะตัวนั้นซึ่งนำพวกเขาขึ้นไปบนยอดหินนั้นอีกครั้งแต่แกะนั้น เริ่มจะตาบอดและหลงทางสามสิบสามจากทางที่พระองค์ทรงแสดงแก่พวกเขาแต่แกะนั้นไม่ยอมทำตามนั้นพระเจ้าแห่งฝูงแกะทรงพระพิโรธอย่างรุนแรงต่อพวกเขาและแกะตัก วันนั้นก็พบเข้าจึงลงจากยอดหินไปหาแกะและพบว่าส่วนใหญ่ของพวกเขาตาบอดและร่วงหล่นไปสามสิบสี่ตัว เมื่อพวกเขาเห็นก็กลัวจนตัวสั่นเมื่ออยู่ต่อหน้ามันและปรารถนาจะกลับไปยังสามสิบห้าข้อของตนแกะตัวนั้นพาแกะตัวอื่นไปด้วยและมาถึงแกะเหล่านั้นที่ร่วงหล่นและเริ่มฆ่ามัน และแกะก็กลัวการมีอยู่ของมัน ดังนั้นแกะจึงนำแกะสามสิบหกตัวที่ร่วงหล่นนั้นกลับมาและพวกมันก็กลับไปที่คอกของมัน และข้าพเจ้าเห็นในนิมิตนี้จนกระทั่งแกะตัวนั้นกลายเป็นคนและสร้างพระนิเวศ ให้องค์พระผู้เป็นเจ้าแห่งฝูงแกะและให้แกะทั้งหมดอยู่ในบ้านหลังนั้นสามสิบเจ็ดและข้าพเจ้าเห็นจนกระทั่งแกะตัวนี้ซึ่งได้พบกับแกะตัวที่พาพวกมันหลับไปและข้าพเจ้าเห็นจนกระทั่งแกะใหญ่ตายหมดและแกะตัวเล็กๆลุกขึ้นแทนและพวกมันมาถึงทุ่งหญ้าและเข้าใกล้ลำธารน้ำจากนั้นแกะตัวนั้นซึ่งกลายเป็นคนซึ่งเป็นผู้นำก็แยกตัวออกไปสามสิบเก้าจากพวกเขาและหลับไปแกะทุกตัวจึงตามหามันและร้องไห้คร่ำครวญถึงมัน แอ และข้าพเจ้าเห็นจนกระทั่งแกะเหล่านั้นเลิกร้องหาแกะตัวนั้นและข้ามลำธารนั้นไปแกะสองตัวก็ลุกขึ้นเป็นผู้นำแทนแกะที่พาพวกมันไปและผล็อยหลับไปอ่านว่าได้หลับไปและนำพวกมันไปสี่สิบตัว และข้าพเจ้าเห็นจนกระทั่งฝูงแกะมาถึงสถานที่อันสวยงามและแผ่นดิน ที่น่าอยู่และรุ่งโรจน์และข้าพเจ้าได้เห็นจนฝูงแกะเหล่านั้นอิ่มหนำสำราญและบ้านหลังนั้น ตั้งอยู่ท่ามกลางพวกเขาในดินแดนอันน่ารื่นรมย์สี่สิบเอ็ดและบางครั้งตาของพวกเขาก็สว่างและบางครั้งก็มืดบอดจนกระทั่งมีแกะอีกตัวลุกขึ้นนำพวกเขาไปและพาพวกเขาทั้งหมดก่อรับมาตาของพวกเขาก็สว่างขึ้นสี่สิบสองสุนัขสุนัขจิ้งจอกและหมูป่าก็เริ่มกินแกะเหล่านั้นจั่นองค์พระผู้เป็นเจ้าแห่งฝูงแกะทรงเลี้ยงแกะตัวผู้ขึ้นมาตัวหนึ่งจากฝูงแกะสี่สิบสามตัวซึ่งนำพวกมันไปและแกะตัวนั้นก็เริ่มขย้ำ สุนัขสุนัขจิ้งจอกและหมูป่าสี่สิบสี่ตัวทั้งสองข้างจนมันทำลายพวกมันทั้งหมด และแกะตัวนั้นที่เปิดตาอยู่ก็เห็นแกะผู้ซึ่งอยู่ท่ามกลางฝูงแกะจนมันละทิ้งงอความรุ่งโรจน์ของมันและเริ่มที่จะขย่ำแกะเหล่านั้นและเหยียบย่ำพวกมันและประพฤติตัวไม่เหมาะสมสี่สิบห้าและองค์พระผู้เป็นเจ้าแห่งฝูงแกะได้ส่งลูกแกะไปหาลูกแกะอีกตัวหนึ่ง งอและยกให้เป็นแกะผู้และเป็นผู้นำฝูงแกะแทนแกะผู้ซึ่งละทิ้งสง่าราศีไป มันไปหามันและพูดกับมันคนเดียวและทำให้มันกลายเป็นแกะผู้และทำให้มันเป็นเจ้านายและหัวหน้าฝูงแกะ แต่ในช่วงเวลาเหล่านี้สุนัขเหล่านั้นสี่สิบหกแกะผู้ซึ่งละทิ้งสง่าราศีของมัน มันไปหามันและพูดกับมันคนเดียวและทำให้มันกลายเป็นแกะผู้และทำให้มันเป็นเจ้านายและหัวหน้าฝูงแกะ แต่ในช่วงเวลาเหล่านี้สุนัขเหล่านั้นได้บีบบังคับแกะแกะตัวที่หนึ่งไล่ตามแกะตัวที่สองไปแกะตัวที่สองก็ลุกขึ้นวิ่งหนีไปและข้าพเจ้าเห็นจนกระทั่งสุนัขเหล่านั้นดึงแกะตัวผู้ตัวแรกลงมาได้สี่สิบแปดตัว แกะตัวที่สองก็ลุกขึ้นนำฝูงแกะไปแกะเหล่านั้นก็ทวีจำนวนขึ้น แต่บรรดาสุนัขจิ้งจอกและหมูป่าต่างกลัวและหนีไปต่อหน้ามันและแกะผู้ตัวนั้นก็กัดและฆ่าสัตว์ป่าและสัตว์ป่าเหล่านั้นก็ไม่มีอำนาจใดๆในหมู่แกะ สี่สิบแปด บี อีกต่อไปและไม่ได้ปล้นสิ่งที่ควรได้รับอีกต่อไป แกะผู้นั้นให้กำเนิดแกะหลา ยอตัวและผล็อยหลับไปและแกะน้อยตัวหนึ่งกลายเป็นแกะผู้แทนและกลายเป็นเจ้านายและผู้นำฝูงแกะเหล่านั้นห้าสิบบ้านหลังนั้นก็ใหญ่และกว้างและมันถูกสร้างขึ้นสำหรับแกะเหล่านั้นและมีการสร้างหอคอยสูงตระหง่านและยิ่งใหญ่บนบ้านเพื่อพระเจ้าแห่งฝูงแฝบ้าน หลังนั้นเตี้ยแต่หอคอยนั้นสูงและสูงส่ง และองค์พระผู้เป็นเจ้าแห่งฝูงแกะทรงยืนอยู่บนหอคอยนั้น และพวกเขาถวายโต๊ะเต็มต่อพระพักตร์พระองค์ห้าสิบเอ็ดและอีกครั้งหนึ่งข้าพเจ้าเห็นแกะเหล่านั้นหลงผิดและเดินไปหลายทางและละทิ้งบ้านของพวกมันและพระเจ้าแห่งฝูงแกะทรงเรียกบางคนจาก หากฝูงแกะและส่งพวกมันไปหาแกะห้าสิบสองแต่แกะเริ่มฆ่าพวกมัน และหนึ่งในนั้นได้รับความรอดและไม่ถูกฆ่ามันจึงรีบหนีไปและร้องเสียงดังเหนือฝูงแกะและพวกเขาพยายามที่จะฆ่ามัน แต่พระเจ้าแห่งฝูงแกะได้ช่วยมันให้พ้นจากฝูงแกะห้าสิบสามตัวและนำมันขึ้นมาให้ข้าพเจ้าและให้มันอาศัยอยู่ที่นั่นและแกะอีกหลายตัวที่พระองค์ทรงส่งไป หาแกะเหล่านั้นเพื่อเป็นพยานแก่พวกเขาและคร่ำครวญถึงพวกเขาหลังจากนั้นข้าพเจ้าเห็นว่าเมื่อพวกเขาละทิ้งพระนิเวศขององค์พระผู้เป็นเจ้าและหอคอยของพระองค์พวกเขาพังทลายลงอย่างสิ้นเชิงและตาของพวกเขาก็มืดบอดและข้าพเจ้าเห็นองค์พระผู้เป็นเจ้าแห่งฝูงแกะว่าพระองค์ทรงฆ่าแกะมากเพียงใดในฝูงแกะของพวกเขาจนกระทั่งห้าสิบห้าแกะเหล่านั้นเช่นการฆ่านั้นและทรยศต่อตำแหน่งของพระองค์และพระองค์ทรงมอบพวกมันไว้ในมือของสิงโตและเสือหมาป่าและไฮยีนาและในมือของสุนัขจิ้งจอกและแกะสัตว์ป่าทั้งหมดห้าสิบหกตัวและสัตว์ป่าเหล่านั้นก็เริ่ม ม่มฉีกแกะเหล่านั้นเป็นชิ้นๆและข้าพเจ้าเห็นว่าพระองค์ทรงละทิ้งบ้านและหอคอยของพวกเขาและมอบทั้งหมดไว้ในมือของสิงโตเพื่อฉีกและกลืนกินเสียห้าสิบเจ็ดในมือของสัตว์ป่าทั้งหมดและข้าพเจ้าเริ่มร้องเสียงดังด้วยสุดกำลังของข้าพเจ้าเพื่อวิงวอนต่อพระเจ้าแห่งฝูงแกะและเพื่อแทนพระองค์ในเรื่องแกะที่พวกมันถูกกินห้าสิบแปดโดยสัตว์ ต่อป่าทั้งหมดแต่พระองค์ทอดพระเนตรแล้วทรงนิ่งอยู่ไม่หวั่นไหวทรงชื่นชมยินดีที่สัตว์เหล่านั้น ถูกกลืนกินและปล้นไปและปล่อยให้สัตว์เหล่านั้นกลืนกินไปเสียหมดห้าสิบเก้าและพระองค์ทรงเรียกผู้เลี้ยงแกะเจ็ดสิบคนมาและทรงต้อนแกะเหล่านั้นไปให้พวกเขาเลี้ยงแกะและพระองค์ตรัสกับคนเลี้ยงแกะและพรรคพวกว่าจงเลี้ยงแกะแต่ละคนหกสิบตั้งแต่นี้ไปและทุกสิ่ง ที่เราจะสั่งเจ้าที่กระทำท่านและข้าพเจ้าจะมอบพวกเขาให้กับท่านตามจำนวนที่ถูกต้องและบอกท่านว่าในจำนวนใดที่จะถูกทำลายและพวกเขาจะทำลายท่าน และหกสิบเอ็ดพระองค์ทรงมอบแกะเหล่านั้นแก่พวกเขาพระองค์จึงทรงเรียกอีกคนหนึ่งมาตรัสแก่เขาว่าจงสังเกตและทำเครื่องหมายทุกสิ่งที่ผู้เลี้ยงแกะจะกระทำแก่แกะเหล่านั้น เพราะพวกเขาจะทำลายพวกเขามากกว่าหกสิบสองข้าพเจ้าได้สั่งพวกเขาแล้ว และการทำลายล้างทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นผ่านคนเลี้ยงแกะให้บันทึกกล่าวคือจำนวนที่พวกเขาทำลายตามคำสั่งของข้าพระเจ้าและจำนวนเท่าใดตามความไม่แน่นอนของพวกเขาเองบันทึกการทำลายล้างทั้งหมดที่เขาทำหกสิบสามต่อผู้เลี้ยงแกะทุกคนและจงอ่านต่อหน้าเราตามจำนวนที่พวกเขาทำลายและจำนวนที่พวกเขามอบให้เพื่อการทำลายล้างเพื่อข้าพเจ้าจะมีสิ่งนี้เป็นพยานปรักปรำพวกเขาและรู้การกระทำทุกอย่างของผู้เลี้ยงแกะเพื่อข้าพเจ้าจะได้เข้าใจและเห็นสิ่งที่พวกเขาทำไม่ว่าพวกเขาจะปฏิบัติตามคำสั่งหกสิบสี่ที่ข้าพเจ้าสั่งไว้หรือไม่ก็ตามแต่พวกเขาจะไม่รู้และเจ้าอย่าประกาศแก่พวกเขาหรือเตือนพวกเขาแต่ให้บันทึกความพินาศทั้งหมดซึ่งหกสิบห้าคนเลี้ยงแกะก่อขึ้น พ้นในแต่ละครั้งต่อแต่ละคนและวางไว้ต่อหน้าเราและข้าพเจ้าเห็นคนเลี้ยงแกะเหล่านั้นกินหญ้าตามฤดูกาลและพวกเขาเริ่มฆ่าและทำลายมากกว่าที่พวกเขาสั่งและพวกเขามอบแกะเหล่านั้นหกสิบหกตัวไว้ในมือของสิงโต สิงโตและเสือก็กินแกะเสียส่วนใหญ่และหมูป่าก็กินไปด้วย และพวกเขาก็เผาหอคอยนั้นและทำลายบ้านหลังนั้นเสียหกสิบเจ็ด แอ และข้าพเจ้าเศร้าโศกยิ่งนักเพราะหอคอยนั้นเพราะบ้านของฝูงแกะพังยับเยินและหลังจากนั้นข้าพเจ้าก็มองไม่เห็นว่าแกะเหล่านั้นเข้าไปในบ้านหลังนั้นนอหรือไม่หกสิบแปดคนเลี้ยงแกะและพรรคพวกได้มอบแกะเหล่านั้นให้สัตว์ป่ากินหมดและแต่ละคนได้รับจำนวนที่แน่นอนในเวลาของตนอีกคนหนึ่งเขียนไว้ในหนังสือว่าแต่ละตัวมีกี่ตัว ทำลายพวกเขาต่างก็สังหารและทำลายล้างไปมากกว่าที่กำหนดไว้เจ็ดสิบเล่มและข้าพเจ้าเริ่มร้องไห้คร่ำครวญถึงแกะเหล่านั้น และในนิมิตข้าพเจ้าเห็นคนที่เขียนเขาเขียนสิ่งที่คนเลี้ยงแกะเหล่านั้น ทำลายวันแล้ววันเล่า เขายกขึ้นวางและแสดงหนังสือทั้งเล่มต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าแห่งฝูงแกะ ทุกสิ่งที่พวกเขาทำและทั้งหมดที่พวกเขาได้ทำลงไปและทั้งหมดที่พวกเขามอบให้ทำลายล้างหนังสือเล่มนั้นถูกอ่านต่อหน้าองค์พระผู้เป็นเจ้าแห่งฝูงแกะและพระองค์ทรงหยิบหนังสือจากพระหัตถ์ของพระองค์ไปอ่านแล้วประทับตราและวางลงเจ็ดสิบสองทันใดนั้นข้าพระเอก จะเห็นว่าคนเลี้ยงแกะกินหญ้าเป็นเวลาสิบสองชั่วโมงและดูเถิดแกะสามตัวหันกลับเข้ามาและเริ่มสร้างสิ่งที่พังลงมาจากบ้านหลังนั้นขึ้นใหม่ทั้งหมดแต่หมูป่าพยายามขัดขวางแต่ก็ไม่สามารถและพวกเขาเริ่มสร้างอีกครั้งเช่นเดิมและพวกเขาสร้างหอคอยนั้นขึ้นใหม่และตั้งชื่อหอนั้นว่าหอสูงและพวกเขาเริ่มจัดโต๊ะหน้าหอคอยอีกครั้งแต่ขนมปังทั้งหมดบนโต๊ะนั้นเป็นมลทินและไม่บริสุทธิ์เจ็ดสิบสี่ในตาของแกะเหล่านั้นก็มืดบอดมองไม่เห็นและตาของผู้เลี้ยงแกะก็เช่นกันและมอบพวกมันจำนวนมาก ให้กับคนเลี้ยงแกะเพื่อทำลายล้างเจ็ดสิบห้าตัว และพวกมันเหยียบย่ำฝูงแกะและกินพวกมันจนหมด พระเจ้าแห่งฝูงแกะทรงนิ่งเฉยกระทั่งแกะทั้งหมดกระจายไปทั่วทุ่งและปะปนกับพวกมันเช่นสัตว์ร้ายเจ็ดสิบหกตัวและพวกเขาเช่นคนเลี้ยงแกะไม่ได้ช่วยพวกมันให้พ้นจากเงื้อมือของสัตว์ร้ายผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ได้ยกหนังสือขึ้นแสดงและอ่านต่อพระพักตร์องค์พระผู้เป็นเจ้า หาแห่งฝูงแกะและวิงวอนขอพระองค์ตามบัญชีของพวกเขาและวิงวอนขอพระองค์ตามบัญชีของพวกเขาขณะที่เขาแสดงให้พระองค์เห็นถึงการกระทำทั้งหมดของคนเลี้ยงแกะและได้เป็นพยานต่อพระพักตร์พระองค์กล่าวโทษบรรดาคนเลี้ยงแกะเขาก็เอาหนังสือวางลงข้างพระองค์แล้วจากไป บทที่